อันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ในการทำหิมะออกจากถนนนะคะ ซึ่งให้รถวิ่งได้ปกติ บรรยากาศหลังจากหิมะตกในตอนกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอตอนเช้านะคะ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้เราพาเดินมาดูความสวยงามจากธรรมชาตินะคะ พอหิมะตกในตอนกลางคืนแล้วก็จะได้เห็นความงามในตอนเช้าแบบนี้ชัดเจนขึ้นนะคะ พื้นที่ทุกที่ขาวไปหมดเลยนะคะ ทั้งถนนทั้งต้นไม้ บ้านแต่ละบ้านนะคะก็จะเป็นสีขาว อันนี้ก็จะไม่แปลกตาเลยนะคะ ในช่วงฤดูหนาวที่นี่นะคะ ก็จะมีหิมะโพนขาวนะคะ แล้วก็จะเห็นรถที่วิ่ง แล้วก็คนที่เดิน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เนินนู้นนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัส แล้วก็เราจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกครั้งนะคะ เพื่อไปซื้อของใช้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว สิ่งแรกที่เราหยิบก็คือผลไม้นั่นเอง น่าทานมากเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปทำเป็นสมูทตี้ดีกว่านะคะ แล้วนี่คือกล้วยที่มีทุกฤดูกาลเลยค่ะ ไม่ว่าจะทุกฤดูกาลไหนร้อนหนาวก็จะมีหมด นอกจากนั้นก็ยังจะมีพวกผักผลไม้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ เป็นแบบทานดิบแล้วก็แบบสุกนะคะ เป็นซาชิมิก็ได้นะคะ ซึ่งแซลมอนที่นี่นะคะ คุณภาพดีมากนะคะ ใครมาก็อย่าลืมลองทานนะคะ สำหรับแซลมอนซาชิมิของโปรดเลยค่ะ น่าทานมากเลย แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นของสดนะคะ ก็จะมีบอกราคาให้เรียบร้อย ก็ดูราคาแล้วก็วันหมดอายุให้ดีๆนะคะ คือสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าเรื่องราคาแล้วก็วันหมดอายุเนี่ย มันจะบอกละเอียด แล้วอะไรที่ของกินเนี่ย ถ้าหมดอายุก่อนก็ต้องระวังใช่ไหมคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ของรับประทานในบ้านนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีติดบ้านเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือว่าสปาเกตตี้ต่างๆนะคะ ยอกกีอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นประเภทแฮม นี่คือสิ่งที่เราได้วันนี้ค่ะ น่าทานมาก ขอบคุณค่ะ